สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีตอนบ่ายบ่ายนะจ๊ะ ลงไม่บันก็เจ้าที่แล้วใช่ไหม พักกันนั่งพักผ่อนอยู่กันสองคนกับนางกระเจียว ไปเฮ้ยว่าลงไปซอบเมืองข้าวมันนะข้าวเราเหลือให้สุดท้ายแล้ว โอ้ยว่าสิมาตัดเข่าอยู่ ต้นกูว่ากูสิมาตัดเข่าอยู่มึงเลยตัดแล้วเบิดปากกูแหละ ฝนก็สิมาพอฝนพี่น้องเอ้ย แล้วแบบนี้แน่ เวิ้งสวนนี่แล้ว เฮ้ยไปเก็บแมงมันแมงมันหลายหลายเขาว่า มาเฮ้ยแมงมันหลายเขาว่า ขามันออกมานี่ ได้จักโตบิ๊ก ได้จักโต โอ้ เบิ่งเข่าพี่น้องเอ้ยเข่า ไม่ใช่บักต้นมันตัวได้นี่นะ แอนเลยมาเก็บ เอาจะตายมันโดนไรก็เอาไปโซนเปลืองนะคะ ปวดเอาจะตายมันโลด แน่ แน่ ไม่ใช่แมงมันว่าลายนะ เรียบร้อย
เอาตรงนี้ละทำมันได้นี่ละ
เออ
ลายเรื่องว่า
กูว่าลงมาตัดเข่าอยู่มึงพตัดเปิดปากกู
เบิดแห้งเจ็บท้อง
ตัดในใจมันเบิดแหละ
เบิดใช้ลุ่มลงไปลุ่ม
ลงไปหยัง ตัดได้นี่แหละพอ กูนี่แหละว่า บ่เด้อมาค้นเข่าตัก นั่นเด้อ มึงอย่าว้าวมันนี่มืดอยู่นี่ บ่ได้บ่ได้อยากให้ห้ามเด้อคันบ่ได้ห้ามแล้วแล้วก็ได้
เติมไปประมาณ คนละทางเต็มทางก็พอแล้ว รัดแต่มันได้ดื้อมือนะ
อันนี้มันสิบ่พอเต็มบ่
โอ้ยน้อยเดียวนึง
มึงอย่าเว้าน้อยเด้อต้นบัดมึงมัดนั่นน่ะ
มันไม่ใช่ต้นไม่มัดนะต้น
รถสันทิ้งลิงไว้หน่อย
อือ สูอย่าหาวเด้อ บัดมันมาแล้วเอาบ่ได้ทันได้หั่นน่ะ
เออคันวิทย์วันที่ 4ก็โอเค
ที่ยังของเงาที่15
โว้ยังเลื่อนไปอีกอยู่
ที่7มันที่เข้ามาที่7เขาที่9มันตกหนักนะ เข้าเลย ได้ รัด แล้ว มันดีเด้ เอางัดมานะ
มันบ่แก้พอบ่เฮ้ย
เอางัดมานะสงกรานต์นี่ตัด
โอ้ย
สงกรานต์นี่ก็
เข้างานอิหยังมันสิฮอดสงกรานต์ต้น
แห้ง
ทุบทุบ
ลูกศิลปะเป็นยัง
ทุบจนหัวล้านต้นนั่นโอ้ยไป
เอาเฮ็ดเบิ่ง
ตีเออทุบทุบทุบ นั่นแหละ
เต็มแล้ว
พอเองหาสักกระเบือเฮ้ย
พ่อทำก่อน เรียกเติมมาเล็ก กัดกัด ย่ำ
ทั้งโคกทั้งสากอยู่พี่เบิด
คนละทางทุกอย่าง โอ้ยมันตายไผน้ำมันเรียงกันไผเรียงเรียบร้อยแล้ว
อือ
แก้ให้มันออก
มันแก้แล้วมันบิดแต่ละมันแก้ได้แล้ว
เด้งเด้งออก
มันหักบ่เป็นนายฉันว่าปีนี้
มันเป็น
จาก
ออกมา
เบิดแล้วต้นน้ำกินนะ ต้น
เนี่ยนะ
น้ำโคกนะฮะ กูอยากกินโคก
บ่ซื้อมา
น้ำสะอาด
เอาชั่วลงมาอยู่เหรอ
ลงมาใช้เป็นกินที่คือ
มึงให้ยังจะบอกกิน
เจ็บมันก็เป็น ยาก
เป็นอยู่เฮ้ย
เป็น
มันบอกแก้บ่ แก้ไปโซ
ล้างมันเป็นยังไง
โอ้ย
เป็นตุ่มมัน ผมนุ่มไป
พากันพักเติมน้ำมันครับน้องเอ๋ย ได้จักโตแมงมันน่ะ
เรา
เก็บแต่เวลาไปแล้วกามันหัวลักออกจนเบิด
มีอย่างนี้
ไปยัดลงยัดลง เอาเบิ่งได้เดียว
นะ
ของปติดปิดขามันเลย
นะผมนะเฮ้ย
หิวข้าวแล้วเฮ้ย โอ้ยหิวข้าว
เติมแต่ว่าน้ำมันเครื่อง
หิวน้ำเลย
เขาน้ำมันเครื่องเป็นยังเป็นได้สองทีครับอีกเด้อ
สอง สองฟ้า
บ่มีหมองเกี่ยวเลยเฮ้ยเบิดเลย
บ่รับก็เร่งเองแล้ว
อันบ่เทียบ
มันเป็นยังไงเดี๋ยวเอาบอกลืมบอกแค่
ฮะ
อันบ่
ตัดถึงอย่างตัวนี้ใจ
มันมีนายอยู่
ตัดถึงบนทางแล้วไปใช้มัน
นี่เห็นแหละเนาะเว้าตัวเว้าว่าจังได๋สิว่าบ่มี เนี่ยไปในพวกกระเป๋า
โอ้ย อยากกินน้ำโอ้ยหัวสั่นล้วนๆอยู่
เนี่ยฟ้าดี
ไม่กินน้ำ มันบ่แก่บ่
แก้กินนะ
ไอ้เจ้า
แก่ปุ๊
เป็นยังไงต้องเก้าวนไปวนมา
ยังงานไว้ที่
ครับเที่ยวไปไม่ได้
เออ
ยัดลงยัดลงแล้วมันไต่ไต่ขึ้นได้เชื้อไอ้ขวดนี่หน่อย
เจ้า
แดงให้กินเลย
ดอกไม้คิดใจอัดไว้
กินข้าวแรกเลยกินน้ำเป็นแบบ จุกเดียวเดี๋ยว
ก็ไม่ยอมตายแล้วกินแล้วมันเป็นติดยาวไปกินจะตายแค่นี้
บิ๊กบ่หลักกินเป๊ปซี่เบิด
อู้ดอกเดียวนี่
น่าจะกิน
มาไม่เจาะ
เจาะเดียวเลยนะ
นะ
ตัวจัง
เจี๊ยบปวดยากล่ะ
โอ้โหแล้วจะอยู่ตัวเลย
เบิดจ้ะ รักกินราคาหาบุเห็น
นั่นแล้วก็เพาะนึง
อยากกินเป็นก้อน กระเพาะ กูไม่กระเพาะ
กินเลย
ขนาดพ่อเนี้ยเติมน้ำมันเลยเครื่องนี้บ่มีน้ำมันครับ ดูเติมน้ำมัน เดี๋ยวไปเบิดทางก่อนแล้ว
ทางนี้เลยจะ
ยังไปยังไปมันไหลไปพวก
แล้วก็รู้กับแก
รักนั่นนี่ เครื่องจักรเขียวเรือพิษทางมัน จักรอันนี้ไปใส่สามเทื่อพุ่น
ตอนนี้ตกง่ายง่าย แปด
ได้ ได้ไหม
แล้วดู ยักษ์ก็
ไปเต็มห้องอันนี้มันให้ละลายเลย มันปกตินี่ มีเครื่องอากาศ
ก็อากาศ
เครื่องมันไปง่ายได้เสือให้เสือแล้วเอาลายเบา
บริเอาออกทางเลย เอากระตุกไม่ได้
เอาสิไล่เบาอยู่ฮะ
โอ้สูบน้ำเช้าลิตรนั่นใจโลด
เดี๋ยวลูกสูบมันออกกระทั่งน้ำมันมันออก
เต็มเป็นทางใจมันเบิด
ใส่เจี๊ยบมุนเอามัน
ใต้เหรอ
ติดไปข้างหลังนี่เนาะ
ตา
สายมัน
หลัง
เดี๋ยวเครื่องน้อยแล้ววิ่งไง
ต่อสายมันลุง
โดนตัวสติ๊กเกอร์ฮอนด้าใช่ติด
ไม่แม่ละร้อย
อันนี้อะไร
เออ
เดี๋ยวเอาไปฉีกมันเลยใหม่
บ่
ไม่
มึงมันนั่นเนาะ
มีฮอตสติ๊กเกอร์ฮอนด้าไหม
อาจจะรักสีในรถเขายกไปดิ
สีเอาแล้วสีข้อแก้เลยเดินเรื่อง
ตั้งบ่ลงทุนเลยเนาะ
สีสติ๊กเกอร์เอานะสีทั้งนั้น
ไม่ได้ถือเรื่องฮอนด้า
บัดเขาเห็นผัดสินาวอยู่บ่
เอาสิพ่นสีขาวดำ นะ สีแดงโง่เนี่ย
หิวแต่น้ำแต่กูน่ะ
เครื่องอะไรสีชมพูกับนี้
สีชมพูกับแจ่มนี้
แจ่มแล้วแบบใหม่ๆ เก่ามันจะเสาเก่าแล้วสีอะไร
เด้สติ๊กเกอร์ฮอนด้าในแขนนะสีเขาดู
ฮอนด้าเอาสิว่า
แต้มบ่
ไปมากอะดิได้มากอะดิ
ไปดึก
ไปลงไปตัดข้าวจักหน่อยก่อน ในคอกก็แล้วเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย เรียบร้อยแล้ว เครื่องของมึงคือบ่ดังเนาะ
ฮะ
ของมึงคือบ่ดังว่ะ จะให้ได้ก็
จำได้ไหม
สายเครื่องอยู่สาย
ฮะ
เครื่องอยู่สาย
ยัง
เครื่องอยู่สาย
โอ้ย
จะล้มหรือเปล่าเนี่ย เป็นลมนะมึง
เป็นหยัง
นักกว่า ฮะ ตัดหญ้า ตัดหญ้า พี่น้องเอ้ย ตัดหญ้า พี่น้องคะ มาฮอดนี่เก็บภาพบรรยากาศไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อจ้า ยามมื้อแลงนะคะ กับข้าวยามมื้อแลงเด้อพี่น้องเด้อ จะได้ก็ขอบคุณ ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ ที่เข้ามาเบิ่งมาชมนะคะ ขอบคุณที่ไม่ข้ามโฆษณาเด้อค่ะเด้อ ไปเลยค่ะ สวัสดีค่ะ